โอ้โหนี่ครับสวยจริงๆครับ นี่โอ้โหสวยจริงๆ นี่ครับดังนางฟ้านะครับ ป๊าดไม่น่าเชื่อครับมาคลิปนี้เห็นพี่น้องมุสลิมมาแต่งชุดไทยครับ นี่ครับพี่น้องงามเพิงนะครับโอ้โหเราก็ตามมาเนาะตามมาตามมาครับ นี่โอ้โห ขึ้นมาจากเรือครับ ข้ามฟากมาจากวัดโพเนาะแล้วก็มาแต่งชุดไทยอยู่ที่วัดอรุณนะครับโอ้โหสวยจริงๆนี่ครับพี่น้องเออนี่ครับนี่ครับ โอ้โห
ไม่ใจดี
Let's go โอ้โหวันนี้คนเยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับเพิ่นก็จะไปที่วัดอรุณนะครับ โอ้โหนี่ครับ แล้วพูนก็เป็นกู้ทัวร์ครับที่ว่าน่าจะมาจากแถวมาเลเซียนะครับ สุดยอดจริงๆเรื่องการท่องเที่ยวของไทยนะครับนี่ครับ เป็นพี่น้องมุสลิมครับ แต่พูดก็คือวัดอรุณครับ ค่าเรือข้ามฟากก็ห้าบาทนะครับ โอ้โหวันนี้เต็มเรือวันนี้นี่ครับ คึกคักสุดๆการท่องเที่ยวของไทยครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ วันนี้เต็มเรือวันนี้นี่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆลาพูนก็คือวัดอรุณ เดี๋ยวคลิปนี้จะขอพาทุกคนไปเที่ยวชมภาพบรรยากาศอยู่ที่วัดอรุณนะครับ ว่าช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ <laughs> ที่เห็นนี้ไม่ใช่คนไทยนะครับที่เห็นนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย แม่น้ำเจ้าพระยาก็มีความสะอาดมากเนาะ ซึ่งมารอบก่อนก็จะมีผักตบชวานะครับแต่มารอบนี้ไม่มีเลยครับ อีกสักครู่เรือก็จะออกแล้วครับนี่ครับ เรามาด้านท้ายเรือกันดีกว่า Excuse me Excuse me นี่อันนี้เป็นด้านท้ายเรือแล้วครับทุกคนนี่ครับ นี่พระปรางวัดอรุณครับโอ้โห บ่าวนัทก็ไม่ได้มาเกือบเดือนเนาะนี่ครับ วันนี้ก็จะขอพาทุกคนไปเที่ยวไปชมนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือนำเที่ยวครับนี่ครับเป็นเรือเช่าเหมาลำครับ ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือท่าเตียนนะครับ นี่ครับเป็นท่าเรือท่าเตียนนะครับ เอ็น แปด ครับท่าเตียน ค่าเรือข้ามฟากก็ห้าบาทนะครับก็ไม่แพงครับห้าบาทนะครับ แต่วันนี้เต็มลำเรือวันนี้ครับ เรือออกแล้วครับ let's go นี่ครับเรือออกแล้วครับด้านพูนก็คือวัดกัลยาครับ รับปาก เอฟ ซี ไว้หลายรอบนะครับเอาไว้คลิปหน้านะครับเอาไว้คลิปหน้าหลังจากจบจากวัดอรุณเราไปเที่ยวกันที่วัดกัลยานะครับ คิดว่าตอนนี้น่าจะบูรณะเสร็จเรียบร้อยเนาะ วัดกัลยา เรือออกแล้วครับ let's go กัน ตอนถ่ายทำคลิปนี้ก็เป็นตอนเวลาบ่ายสามครับ วันนี้วัดจะแตกหรือเปล่าเนาะแต่ ดูบนเรือนี้คิดว่าวันนี้วัดแตกอย่างแน่นอนครับนี่ครับ นี่ครับเต็มเต็มวันนี้แต่ที่ฟังเสียงพูดก็มีคนไทยด้วยนะครับที่ฟังเสียงเบาก็มีคนไทยด้วยครับด้านนี้ก็เป็นซอยประตูนกยูงครับถ้าช่วงค่ำยามแลงคนเต็มครับเพิ่นก็จะมาหาชมวิวครับ นะครับด้านพูนก็เป็นไอคอนสยามครับไอคอนสยามมุมนี้ก็สวยงามครับทุกคนนี่ครับ นี่มุมนี้สวยจริงๆนะครับมุมนี้โอ้โหนี่ครับ แต่แม่น้ำเจ้าพระยานี้โอ้โห สะอาดจริงๆ สะอาดจริงๆ ว้าวสุดๆนะครับ แป๊บเดียวก็มาถึงแล้วครับวัดอรุณหรือว่าเชียงหวังเมี่ยวนี่ครับเชียงหวังเมี่ยวนะครับ นี่ครับต่างคนต่างเอามือถือขึ้นมาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปครับ อ๋อที่ฟังเสียงพูดสามสาวนี่เป็นสาวไทย <laughs> นี่ครับ มาถึงแล้วครับ โอ้โหมุมนี้ก็แจ่มจริงๆ ป๊าดในตอนกลางวันในตอนบ่ายสามนะครับ มาถึงแล้วครับ ต่อไปเรา ไปเที่ยวกันเนาะพี่น้อง ไปที่วัดอรุณครับ ด้านตรงข้ามคนก็หลายครับ ด้านนี้คนก็หลายครับ นี่ครับพี่น้อง ตื่นเต้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะมาบ่อย แต่ก็ตื่นเต้นนะครับ <laughs> มานับครั้งไม่ได้นะครับ อ่า เยอะจริงๆครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ถ้าคนไทยก็เข้าฟรีนะครับ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เสียเงินนะครับ สองร้อย บาทครับ นี่ครับ สามสลิมก็มาครับ วันนี้วัดแตกอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าแบบนี้วัดแตกอย่างแน่นอน มาถึงแล้วครับ โอ้โห วันนี้คนเยอะจริงๆ วันนี้วัดแตกอย่างแน่นอนครับวันนี้ แค่ทางเข้านี้ก็หลายครับ ถ้า เอฟ ซี ชอบใจก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่ด้านนี้ก็แต่งชุดไทยครับ ล้อหล่อ ว้าว โอ้โห เยอะจริงๆครับทุกคนครับ เดี๋ยวไปเจอกันด้านในนะครับ เข้ามาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ เข้ามาแล้วคนก็เต็มๆนะครับวันนี้นี่ครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวที่วัดอรุณครับ บางคนก็จะไปที่ พระอุโบสถ ด้านนี้ก็แต่งชุดไทยครับ นี่พี่น้องนี่ครับ โอ้โห มารอบนี้ก็คึกคักนะครับ ด้านนี้ก็จะไปทางพระปรางครับ เราไปด้านไหนกันก่อน เรามาด้านนี้เนาะ เพราะว่าด้านนี้เป็นด้านไฮไลท์ครับ ด้านนี้ โอ้โห ด้านหน้าเป็นทัวร์นะครับ นี่ ด้านนี้ก็ชุดไทยครับทุกคน ตื่นเต้น ตื่นเต้น ถึงแม้ว่าจะมาบ่อยนะครับ นี่ครับ ด้านนู้นก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ ทัวร์อะไรเอ่ย ใส่เสื้อสีขาวๆนะครับ หน้าฝนนะครับทุกคนก็ไม่ได้ซบเซานะครับนี่ครับก็คึกคักเช่นเดิมนะครับ นี่ โอ้โหคิดว่าน่าจะมาจากแถวอินโดนีเซียหรือว่าแถวแถวมาเลเซียนะครับนะครับด้านนู้นก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ พระปรางวัดอรุณนี้ช่างเข้ากันเหลือเกินกับชุดไทยเนาะนี่ครับด้านนี้ก็ชุดไทยใส่ชุดสีฟ้า นี่ครับพี่น้องโอ้โหนี่ครับ อันนี้มาจากไหนเอ่ยนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ Compassion นี่ด้านนี้ก็ชุดไทยครับ สวยจริงๆด้านนี้ก็ชุดไทยนะครับทุกคนนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้ามานะครับถ้าคนไทยก็เข้าฟรีครับถ้าชาวต่างชาติก็สามร้อยบาทนะครับ ทางเข้าก็มีอยู่สามด้านนะครับ นี่ครับ ป๊าดเยอะจริงๆวันนี้ เข้ามาแล้วด้านในก็คึกคักสุดๆนะครับนี่ครับด้านนี้ก็ชุดไทยครับ เป็นสาวจีนนะพี่น้องนี่ครับนี่ด้านนี้โอ้โหสวยจริงๆเป็นสาวมุสลิมมาแต่งชุดไทยครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับสวยจริงๆครับ นี่ โอ้โหสวยจริงๆ นี่ครับดังนางฟ้านะครับ ป๊าดไม่น่าเชื่อครับมาคลิปนี้เห็นพี่น้องมุสลิมมาแต่งชุดไทยครับ นี่ครับพี่น้องงามเพิงนะครับโอ้โหเราก็ตามมาเนาะตามมาตามมาครับ นี่โอ้โห ขึ้นมาจากเรือครับ ข้ามฟากมาจากวัดโพเนาะแล้วก็มาแต่งชุดไทยอยู่ที่วัดอรุณนะครับโอ้โหสวยจริงๆนี่ครับพี่น้องเออนี่ครับนี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็หลายครับนี่ครับ แต่วันนี้แดดแรงมากครับวันนี้แดดจ้ามากวันนี้ นี่ด้านบนก็สวมชฎาครับ โอ้โห ช่างเข้ากันซะเหลือเกินชุดไทยกับพระปรางวัดอรุณนี่ครับ โอ้โห ภาพแบบนี้ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับที่พี่น้องมุสลิมมาแต่งชุดไทยนี่ครับ นี่แค่ด้านนอกนะครับทุกคนนี่แค่ด้านนอกยังไม่ได้เข้าไปที่พระปรางนะครับ นี่ครับ แดดจ้านิดหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายอย่างไรพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้โห ก็คึกคักเหมือนเดิมนะครับไม่มีวันซบเซาอย่างแน่นอนเนาะเรื่องการท่องเที่ยวของไทยนะครับนี่ครับ
岛上都可以游泳。
โอ้โห สุดยอดจริงๆนี่ครับพี่น้องเอ้ยสาวมุสลิมครับสวยจริงๆ ด้านนี้ก็ใช่ครับนี่ครับ อืม นี่ด้านนี้ก็ชุดไทยครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยซุกเจอซุกเจอครับนี่ครับ ลั่งไหลมาลุยๆนะครับนี่ครับที่เห็นนี่คือนักท่องเที่ยวล้วนๆนะครับ โอ้โหนี่ครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยววัดอรุณนะครับ ป๊าดสุดยอดจริงๆ ไม่ซบเซาเลยนะครับทุกคนแล้วใครว่าเมืองไทยเงียบเหงาครับนี่ครับตอนนี้คนกลับมาเที่ยวแล้วหนึ่งล้านห้าแสนกว่าคนเนาะ ยอดณวันที่สิบห้า สิบห้ามิถุนายนนะครับหนึ่งล้านห้าแสนคนครับ เข้ามาจากท่าเรือครับทุกคนนี่ครับเต็มๆครับนี่ครับ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคลิปนี้เอาเป็นว่าเรามาชมภาพบรรยากาศรอบนอกเนาะเพราะว่าคนถ่ายคลิปสู้แดดไม่ไหวครับ แดดร้อนจริงๆครับนี่ครับ นี่ครับเป็นหนุ่มตีสาวมวยต่อแถวเข้าไป ที่พระปรางวัดอรุณครับนี่ครับคนไทยก็เข้าฟรีครับถ้านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เสียเงินสามร้อยบาทอ๋ออันนี้เสียเงินสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทต่อ person นะครับ โอ้โห งดงามจริงๆครับ พระปรางวัดอรุณ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวครับทุกคนนี่ครับเป็นหนุ่มตีสาวหมวยครับ โอเคนะครับ ถ้าใครเข้ามารับชมถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ